สวัสดีค่ะ พามาชมตั๊กแตนเนาะสายสายสายๆวันพฤหัส อายุสามสามสิบแปดวันค่ะ เนี่ยค่ะ เนาะเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนิดนึง เขาตัวโตแล้วค่ะ ตัวโตมีปีกแล้ว เราก็อันนั้นแหละค่ะ เตรียมสายให้เขาแล้ว นะคะเตรียมสายแล้ว เออให้เขาก็ผสมพันธุ์แล้ว เดี๋ยว เขาคงจะวางไข่ไม่นานเกินรอค่ะ ไข่ ไข่หนึ่งขีดค่ะ แบ่งทำเป็นสองกรงเนาะ อืม อันนั้นฟักก่อนนี่ฟักหลัง ฟักหลังก็ เริ่มเหมือนกันค่ะ เริ่มเริ่มเริ่มจะ อันนั้นแหละค่ะ เริ่มผสมเอ่อเริ่มผสมพันธุ์กันเนาะมีปีกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ไข่หนึ่งขีดค่ะ แบ่งทำสองกรง แล้วก็ฝั่งนู้น เขาเขาผสมพันธุ์ก่อน ผสมพันธุ์ก่อนแล้วก็เตรียมสายให้เขาค่ะเผื่อเขาจะวางไข่เนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้กรงสอง แล้วกรง แล้วก็ทำ กรงไว้แล้วค่ะ อีกสามสี่กรงค่ะ ค่ะ เหลือ เหลือจากตั๊กแตนกินค่ะ ฝั่งนี้ทำกรงค่ะ ทำกรงรอ
แม่
อะไรเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอย้าย
อ่ะอันนู้นที่พอยายบานตรงนั้น
รอย้ายเป็นไข่ค่ะ เราก็มาฟักต่อทางนี้อีก เนี่ยค่ะ กรงนี้ก็เสร็จแล้ว
อ๋อเออก็คือตรงนี้
เนี่ยค่ะ ทำอย่างสวยเลยค่ะ ต้นคนนี้ซึ่งไม่แนะนำให้ทำค่ะ ต้นทุนมันจะสูงเนาะ แค่ขอบอลูมิเนียมก็หลายตังค์ละ จ้ะ ฝั่งนี้
เออเป็นเรื่องแบบกินนะ
ฝั่งนี้อีกสองกรง
ขาดอีกยิงก็รู้ยา
รอผ้าค่ะผ้าเพิ่งจะมาถึง ค่ะ สองกรง
เออนึกจับโมเจริญที่แบบที่บาน
เนี่ยค่ะ ผ้าเพิ่งจะมาถึงค่ะ
เจริญ
เดี๋ยวซื้อ ผ้ามาแล้ว แล้วก็สั่งมาจาก อ่า ลาซาด้าค่ะ น่าจะมาถึงวันนี้ อันนี้ไปซื้อมาถึงเมื่อกี้ค่ะ เดี๋ยวจะ มีการทำกรงเพิ่มเติมค่ะ เพื่อ
ถ้า
รองรับไข่ที่
ยายก็คงจะย้ายได้มั้ง
เรา สั่งเพิ่มเติมมาแล้วก็ที่เราจะฟักเองค่ะ